เอาละค่ะมาต่อกันที่ ILaw นะคะร่วมกับภาคีเครือข่ายภาคประชาชนสมุทรปราการจัดอบรมอาสาสมัครจับตาเลือกตั้งชุดแรกในการสังเกตการเลือกตั้ง 66 ค่ะ
ขอให้การเลือกตั้งครั้งนี้ต้องเป็นของประชาชน ต้องไม่เป็นแค่พิธีกรรมทางการเมืองที่ไร้ความหมายอีกต่อประชาชนอีกต่อไปค่ะ
นายยิ่งชีพอัชฌานนท์ผู้จัดการ ILaw พร้อมด้วยนายวรุษทันสุคนนะคะผู้อำนวยการศูนย์ข่าวเอเชียอัปเดตและเครือข่ายนะคะแถลงข่าวความร่วมมือต่อต้านทุจริตการเลือกตั้ง 66 พร้อมประกาศจุดยืนของภาคีเครือข่ายภาคประชาชนรวมไปถึงจัดอบรม 5 ขั้นตอนในการปฏิบัติงานจริงโดยจำลองคูหาการนับคะแนนที่คาดว่าอาจจะมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นนะคะให้กับอาสาสมัครชุดแรกจำนวน100 คนนะคะทดลองสังเกตการบริเวณหน้าคูหาเลือกตั้งซึ่งหลังจากนี้นะคะเครือข่ายก็จะทำการประชาสัมพันธ์แล้วก็เดินหน้ารับสมัครอาสาสมัครภาคประชาชนในพื้นที่สมุทรปราการเข้าแสดงพลังนะคะเพื่อลบคำสมุทรปราการโคตรโกงไปด้วยกันซึ่งจะจัดอบรมเพิ่มอีก2 ครั้งค่ะทางกลุ่มนะคะได้ยื่นข้อเรียกร้องเสนอต่อประชาชนและฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้อง 3 ข้อด้วยกันนะคะ
นพเกตสิทธิพัฒน์นะครับ
คือ 1.
ประธานชมรมผู้สื่อข่าว
ขอให้กกต. ทำหน้าที่อย่างโปร่งใสเป็นธรรมเปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งต่อสาธารณะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแบ่งเขตเลือกตั้ง 2. ขอให้รัฐบาลและหน่วยงานของรัฐสร้างบรรยากาศที่เป็นประชาธิปไตยในช่วงก่อนวันเลือกตั้งนับจากนี้ไปเช่นคุ้มครองให้ประชาชนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่โดยไม่ถูกคุกคามให้พรรคการเมืองใช้พื้นที่และสิ่งอำนวยความสะดวกในความดูแลของภาครัฐอย่างเท่าเทียมกัน 3. นะคะเชิญชวนให้ประชาชนทุกคนในทุกเขตเลือกตั้งค่ะเข้าร่วมการสังเกตการณ์การเลือกตั้งทั่วไปที่กำลังจะมาถึงโดยลงทะเบียนเป็นอาสาสมัครหรือส่งข้อมูลความผิดปกติสถานการณ์การเลือกตั้งในเขตของตนเองทั้งในช่วงก่อนระหว่างและหลังวันเลือกตั้งแก่เครือข่ายประชาชนสังเกตการณ์การเลือกตั้งปี 2566 ผ่านทางเว็บไซต์ vote62.com ย้ำนะคะเว็บไซต์ vote62.com ค่ะก็ถ้าสนใจนะคะก็ลองไปสมัครกันนะคะหรือว่าส่งรายละเอียดส่งอะไรนะคะมาผ่านทางเว็บไซต์นี้ได้ค่ะช่วยกันนะคะประชาธิปไตยของบ้านเราค่ะ
ฝากพี่น้องว่า10 วันที่เหลืออยู่นี้ เราจะต้องเริ่มทำงานตั้งแต่วันนี้ แต่การทำงานของเรานั้นต้องทำงานในเชิงรุกนะแต่ว่าไม่ใช่รุกจนกระทั่งในที่สุด เราไม่มีที่ยืน นะฮะแต่ต้องรุกแบบรุกเข้าไป
การไปจับตาเนี่ยมีอะไรต้องดูบ้าง มีอะไรต้องเรียนรู้มีอะไรต้องสังเกตบ้าง เราก็ได้จำลองการเลือกตั้งจำลองการนับคะแนนแล้วก็ให้พี่น้องได้ฝึกดูนะครับ ดูเหมือนว่าทุกคนก็มีความพร้อมแล้วนะครับ มีความพร้อมแล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่มาก็หลายร้อยคน ซึ่งยังไม่พอนะครับ ยังไม่ครอบคลุมทุกหน่วยทั้งประเทศนะครับ เพราะว่าทุกหน่วยเนี่ยมีถึง 94,000 กว่าหน่วย ต้องใช้อาสาสมัคร หลักแสนคนนะครับก็อยากเชิญชวนทุกท่านที่ดูอยู่นะครับแม้จะไม่ได้มาวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าภารกิจง่ายๆของทุกคนในวันเลือกตั้ง
เห็นกันหรือเปล่าครับ เห็นกันไหมครับว่าว่ามันบัตรมีเบอร์ไหนจริงๆ
14 พฤษภาคม 5 โมงเย็นเดินออกไป
ถ้าไม่เห็นขยับไปดูได้นะคะ
หรือจะขอให้เขาขยับเข้ามาก็ได้นะครับ
ดูการนับคะแนนที่คูหาไหนก็ได้ใกล้บ้านนะครับ แล้วถ่ายภาพกระดานนับคะแนนแล้วส่งมานะครับ เรารู้แล้วว่าปีนี้เนี่ยกกต.จะรายงานผลคะแนนอย่างเร็วคือ 6 โมงครึ่งนะครับ 6 โมงครึ่งดังนั้นเนี่ยถ้า 5 โมงเราอยู่บ้านแล้วรอลุ้นผลอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่มีผลอะไรให้ดูนะครับ เชิญชวนออกไปดูใกล้บ้านดีกว่า แล้วช่วยกันรายงานด้วยตัวเองดีกว่า ไม่ต้องรอฟังจากกกต.อย่างเดียวครับผม